สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบผมอีกครั้งนะผมกับ Phai Uptome นะผมหลังจากห่างหายไปอีกสองเดือนนะผมก็ สงสัยจะตั้งใจเรียนมากไปหน่อยลืมลงคลิปนะครับผมก็จริงๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ไม่รู้จะลงอะไร <laughs> คิดไม่ออกครับมันเรียนเยอะแล้วก็ทำงานก็ก็ก็นั่นแหละครับ แต่น่าจะมีเวลาทำมากขึ้นแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆแบบสั้นๆก่อนนะผมก็คือ อยู่ในเกม World of Warship นะผมแต่ว่า ไม่ได้มาเล่นให้ดูครับผมจะมาเปิดกล่องสินค้าที่ได้ฟรีนะผมจากการเล่นนะครับผม ให้ดูว่าจะเกลือไหมหรือว่าจะยังไงผมก็ เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวผมจะเปิด เจ็ดกล่องแรกที่มันเป็นเศษให้ดูก่อนนะผมว่าแค่เจ็ดกล่องแรกจะเกลือไหมก็ไปกันเลยครับ อืม ก็ได้แต่เงินหันหิน ถามว่าเกลือไหมก็ ก็เกลือครับมันได้น้อยเกินไปอ่ะ เนี่ยมันได้แค่สี่ร้อยอ่ะ ถ้าหันหินขึ้นสักพันเนี่ยก็ก็ไม่เกลือละ เงินมาทีละสี่ห้าหมื่นมันก็ไม่เท่าไหร่ครับผม นี่ครับเศษเจ็ดกล่องกำลังจะไปแบบรวดเร็วแล้วนะครับผม อุ้ยกล่องนี้ได้ประสบการณ์ห้าร้อยนี่คุ้มนะครับผม ประสบการณ์อิสระห้าร้อยนี้ถือว่าเล่นนานอยู่นะครับกว่าจะได้ประมาณสองสามตา สองสามตานี่คือต้องได้แบบ พันขึ้นนะครับผม เงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็โอเคนะครับผม มาครับกล่องสุดท้ายนะผมที่เป็นกล่องเศษนะผม โอ้กล่องเศษได้เป็นแถบเศรษฐกิจมาผมก็ พอได้นะครับผมทีนี้เราจะไปเปิดกล่อง ของ World of Warship กล่องฟรีทั้งหมดสองร้อยกล่องกันเลยนะผมว่าเกลือไม่เกลือครับผมเริ่ม อืมได้เงินมาแค่ล้านสี่นะครับผมแล้วก็ได้ลายพรางมาค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ได้เป็นพวกของสะสมนะผมอันนี้ผมก็ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับก็เราเปิดไปแล้วนะผมสองร้อยกล่องนะผมที่เราเห็นเมื่อกี้นะ ผมบอกเลยว่า เกลือครับเพราะว่าได้เอ่อสองร้อยกล่องเนี่ยได้แค่ วี ไอ พี แค่สิบวันเนี่ยเกลือแน่นอนนะครับผมแล้วก็ได้พวกของสะสม แล้วก็มีลายพรางแค่นิดหน่อยผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นนะผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ผมขอบคุณครับ